พอเราหั่นมะม่วงได้หมดแล้วนะ เสร็จแล้วก็โรยเกลือสักหน่อยนะคะ โอ้ย โรยเกลือสักหน่อยคลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็นำไปตากแดดนะคะ
เราทำได้ ป๊อบปี้ วิถีชนบท สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้มะม่วงกระล่อนทองมานะคะ ซึ่ง FC ของเราส่งมาให้นะคะ ทีนี้เรากินไม่ทัน เราก็จะมาทำมะม่วงกระล่อนคลุกเกลือกันนะคะ ตามมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ว่าทำแบบไหนนะคะอันดับแรกเราก็ล้างมะม่วงให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะคะ ในการถนอมอาหารนะคะ บางคนอาจจะเอาไปกวนก็ได้นะคะ แต่วิธีนี้ก็ง่ายและสะดวกดีนะคะ หลังจากทำเสร็จแล้วนะคะ รสชาติของมะม่วงก็อร่อยมากเลยนะคะ เป็นอาหารกินเล่นนะคะ หลังหมดฤดูกาลของมะม่วงนะคะ เพราะว่ามะม่วงกะล่อนนี้ก็จะได้กินแค่ปีละ1ครั้งเท่านั้นนะคะ สำหรับเราชาวเกษตรกรนะคะ เกษตรผสมผสานนะคะ หลังจากที่เราปลูกแล้วนะคะ เหลือกินเราก็ขายไม่ขายเราก็นำมาถนอมอาหารไว้กินในนอกฤดูนะคะ หลังจากหมดฤดูกาลแล้วนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการผลิตของเรานะคะ มะม่วงกะล่อนนะคะ ความหอมหวานก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ แล้วก็เขาจะมีผลที่เล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มากเนื้อก็ไม่มากมายเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าส่วนมากผู้คนก็จะลืมเลือนกันไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีบางท้องที่นะคะ ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะคะ เป็นผลไม้ที่รสชาติอร่อยนะคะ เอามากินกับข้าวเหนียวก็ดี เอามากวนก็ดี หรือมาทำตากแห้งแบบนี้ก็ดีนะคะ ทำเป็นมะม่วงคลุกเกลือนะคะ ตากแห้งไว้กินนะคะ ถ้าหากบ้านเพื่อนๆท่านใดมีเยอะกว่านี้ก็ทำเยอะนะคะ แต่ของเราทำแค่ประมาณนี้ก็พอนะคะ เราก็หั่นใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
พอเราหั่นมะม่วงได้หมดแล้วนะ เสร็จแล้วก็โรยเกลือสักหน่อยนะคะ โอ้ย โรยเกลือสักหน่อยคลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็นำไปตากแดดนะคะ นำมะม่วงที่เราคลุกเกลือเสร็จแล้วนะคะ มาใส่กระด้งนะคะ ใส่กระด้งเสร็จแล้วนะคะ ก็นำไปตากแดดนะคะ แดดเมืองไทยร้อนๆแบบนี้ตากแห้งดีนะคะ ขึ้นหลังคาไปเลย
ตากได้3แดดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูมะม่วงกันนะคะ โอ้นี่เลยค่ะ สีสวยสีสดมากเลยนะคะ แห้งสนิทแล้วนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปบรรจุใส่ถุงนะคะ แล้วก็จะนำไปเก็บในตู้เย็นค่ะ ใส่ถุงเสร็จแล้วนะคะ ก็นำมาเก็บในตู้เย็นนะคะ การเก็บมะม่วงในตู้เย็นนี้นะคะ จะทำให้มะม่วง คงสภาพสีเหมือนตอนที่เราตากใหม่ๆได้นานเป็นปีนะคะ จะไม่ดำคล้ำไปกว่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ